สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ผม IZE USED CAR นะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัว รถอเนกประสงค์ รถสายแคมปิ้ง มานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับผม คันนี้แบรนด์จาก Toyota นะครับ คันนี้คือ TOYOTA FORTUNER นะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้าง มีประกันชั้น หนึ่ง เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ และก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ตัว V นะครับผม เป็นระบบแบบ โฟร์ wheel ด้วยนะครับผม มีเกียร์ โฟร์ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ได้มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เข้าศูนย์ตลอด ให้สภาพเลยนะครับ หนึ่งในร้อยสำหรับสายครอบครัว สายแคมปิ้ง สายค้าขาย สายอเนกประสงค์ สายลุยป่าต่างๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม มีเป็นแบบ full function ให้คุณได้ใช้งานนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำ สีสันโดยรวมยังสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องสีพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับ สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้นะครับ ประกันชั้นหนึ่งยาวยันปีหน้าเลยนะครับ รถประวัติดีนะครับ เข้าศูนย์บริการตลอด และได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม นี่นะฮะ โดยรวมยังสวยงามเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม เป็นตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้และก็มีเกียร์โฟร์ให้ด้วยนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าเก่านะครับ เปลี่ยนโช้คมา ผมไม่ทราบว่าโช้คสำนักไหน แต่สามารถปรับแข็งปรับหนืดได้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ยางนะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด เดิมจากโรงงาน ยางกู๊ดเยียร์ดอกยังหนา ยังเอาไปใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบเลยนะครับผม ภายในสวยใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตามสไตล์ตัวท็อปนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยนะครับ มีแอร์แบ็ก ฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถเปลี่ยนเพลงบวกลบเสียงจากพวงมาลัยได้ แอร์เป็นแบบออโต้ วิทยุเดิมจากโรงงาน แล้วก็ park sensor รอบคันทั้งเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ตรงกลางเกียร์โฟร์ใช้งานได้ครบนะครับผม เบาะหนังสภาพยังสวย มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้นเล็กน้อยนะครับผม นี่นะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีมากมายนะครับผม ที่วางแก้วเนี่ยมีทุกบานประตูเลยนะครับ มีทุกบานประตูเลยนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่อเนกประสงค์ คุณรู้อยู่แล้วนะครับว่า Fortuner ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อึดถึกทนนะครับผม แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานแบบครบคันเลยนะครับ อดีตค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผม เบาะหลังมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปนะครับผม เบาะด้านในนะครับผม ด้านในนะครับผม แต่ผมนี่นะครับ ด้านในกว้างขวางนะครับ สามารถนั่งได้นะครับผม มีที่วางแก้วด้านข้าง แล้วก็มีแอร์ด้านหลัง เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ วิศวกรเขาคำนวณเขาคิดค้นมาให้หมดแล้วนะครับ ดีไซน์มาเนี่ยนะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ รับรองเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างนะครับผม สำหรับสายค้าขายสายแคมปิ้งต่างๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมถ้าใครไม่ได้ใช้เบาะแถวที่สามนะครับผมสามารถพับขึ้นได้นะฮะ นี่นะครับเบาะเบาะแถวที่สองก็สามารถพับเรียบได้เบาะแถวที่สามก็ สามารถพับขึ้นได้นะครับผมโดยวิธีการพับก็ อ่า ดันประมาณนี้นะฮะ ดันลงไปแล้วก็ เนี่ยครับ ยกขึ้นมาเกี่ยวไว้อย่างนี้ได้นะครับผม นะครับตัวอย่างมีให้เห็นนะครับ อ่าตัวอย่างมีตามรอยนี้เลยครับมีให้เห็นเรามีภาพนิ่งให้ดูนะครับผมแล้วก็ส่วนของ body นะครับซอกเซิร์ฟเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับฝาท้ายไม่เคยแกะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนคัดทรงคัดซีไม่มีผุแน่นอนรถสภาพหนึ่งในร้อย เรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยเลยนะครับละกันนะครับผมประกันชั้นหนึ่งยังมีนะครับอายุขนาดนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม กุญแจเป็นรีโมท เดิมด้วยนะครับเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับใช้งานได้ครบทุกบานนะฮะ สวยใสสะอาดนะครับริ้วรอยเดิมทุกอย่างนะครับซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบซีนอนมาให้ด้วยนะครับผม สว่างไสวแน่นอน ห้องเครื่องเดิมนะครับผมนี่นะฮะ กลมทุกอย่างนะครับติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบเพจเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ สะอาดสะอาดนะครับเนี่ยฝาก็ของโตโยต้านะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับผมติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเครื่องดีนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับสามารถขับขี่เที่ยวปีใหม่ขับ กับต่างจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพยะลาได้เลยไร้ปัญหาแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะครับ เจ้าของเก่านะครับชอบแบบ แนวแคมปิ้งนะครับ ใส่ rack หลังคาของแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับสายพวกที่ชอบเข้าป่าเข้าแคมป์นะครับสามารถเอาสัมภาระไว้บนแคลรี่บอยด้วยนะครับผมแคลรี่บอยนี่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมถ้าติดใหม่เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามาในส่วนของ ตัวรถนะครับภายในที่กว้างขวางนั่งสบาย วิสัยทัศน์มองไกลนะครับแอร์เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับวิทยุเดิมจากโรงงาน ยังใช้งานได้ดี เพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับเปลี่ยนคลื่นต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานอย่างที่ผมบอกนะครับผม มีเกียร์โฟร์นะครับใช้งานได้นะครับผม แอร์แบ็กสองใบนะครับภายในตกแต่งลายไม้นะครับผมสวยงามนะครับ ประกันมีมาให้ครบนะครับนี่นะฮะประกันมีมาให้ครบ book service นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับ สีนะครับ สีที่ศูนย์แถมมาให้ที่โรงงานแถมมาให้ยังก็ยังอยู่นะครับผม กุญแจสำรองต่างๆมีมาให้ครบเลยนะฮะนี่นะฮะกุญแจมีทั้งหมดมา สามสี่ ดอกเลยนะครับผม มีครบทุกอย่างครบทุกฟังก์ชันนะครับผม tweeter มุมกระจกนะครับจากโรงงานเป็นตามสไตล์ตัวท็อปก็ใช้งานยังใช้งานได้อยู่นะครับ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ อันนี้ที่เก็บแว่นตาก็ยังใช้งานได้ดี ไม่มีแตกไม่มีหักแต่อย่างใดเลยนะครับภาษีภาษียาวยันปีหกเจ็ดเลยนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้นะครับ เอาไปขับขี่เที่ยวปีใหม่ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเจ็ดที่นั่งลุยกันไปยาวๆเลยนะครับ และที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ สูงขนาดนี้นะครับ ขับขี่ดีลงหลุมลงห้วยลงแข้งต่างๆนะครับลุยเข้าป่งเข้าป่าสบายๆเลยนะครับ มีเกียร์โฟร์นะครับ ไปได้ทุกซอกทุกมุมของโลกเลยนะครับ ผมนี่นะฮะไม่ต้องกลัวติดหล่มแต่อย่างใดนะครับ ผมขับขี่ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ Fortuner คันนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างมีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมเข้าเช็คศูนย์บริการทุกระยะสภาพผมให้เลยหนึ่งในร้อยเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมนี่นะฮะอยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมไม่สะดวกมาดูรถวิดีโอคอลมาดูได้ให้เพื่อนให้ช่างมาดูได้นะครับ สามารถส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนี่นะฮะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ส่งได้นะครับค่าส่ง เราคุยกันนะครับผม นี่นะฮะราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับลดได้ก็ลดให้นะครับใครที่อยากได้นะครับเห็นคลิปแล้วมาจำได้มาจำเลยนะครับผมยกหูได้นะครับกลัวที่จะพลาดนะครับผมบอกเลยสภาพดีๆแบบดีๆแบบนี้นะครับสภาพหนึ่งในร้อยแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับสำหรับสายครอบครัวสายแคมปิ้งสายรถอเนกประสงค์แบบ Fortuner เครื่องดีเซลแบบนี้ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับผมไม่ได้จัดมาให้บ่อยๆนะครับนานๆจะมีมาทีนะครับคันนี้คัดพิเศษเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขับขี่ทางไกลไปได้อุ่นใจแน่นอนนะครับที่วังแก้วเรียกได้ว่ามีเป็นสิบที่เลยนะครับสบายๆเลยนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ